พุทธศักราช 1802 หิรัญนครเงินยางอาณาจักรที่นับได้ว่าเป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของคนไทยทางตอนเหนือ พญามังราย ราชโอรสพญาลาวเมง ผู้ปกครองหิรัญนครเงินยาง และพระนางเทพคำข่ายพระธิดาแห่งเมืองเชียงรุ่งได้ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นเจ้าครองนคร บรรดาหัวเมืองต่างๆได้พากันอ่อนน้อมเป็นเมืองขึ้นด้วยเพราะเกรงเดชานุภาพ พญามังราย ได้ทรงรวบรวมหัวเมืองฝ่ายเหนือในอาณาเขตรอบๆและดำริ จะทรงกรีธาทัพไปแสดงฝีมือในด้านการยุทธต่อหัวเมืองฝ่ายใต้ จึงได้รวมพลณเมืองลาวกู่เต้า เผอิญช้างมงคล อันเป็นช้างพระที่นั่งของพระองค์ ได้เกิดพลัดหาย พญามังรายจึงเสด็จติดตามรอยช้างไปจนถึงดอยจอมทองณริมฝั่งแม่น้ำกกนที และได้เห็นภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ เป็นชัยภูมิที่ดีจึงได้สร้างเมืองใหม่ขึ้น โดยก่อปราการโอบเอาดอยจอมทองไว้และได้ทรงย้ายราชธานีจากเมืองหิรัญนครเงินยาง มาสร้างราชธานีแห่งใหม่ที่ริมฝั่งแม่น้ำกก เมื่อพุทธศักราช 1805 และได้ขนานนามราชธานีแห่งนี้ว่า เชียงราย อันหมายถึงเมืองของพญามังราย
ประวัติเหตุการณ์สำคัญของเชียงใหม่และล้านนา นับย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่าพันปี หรือก่อนพุทธศักราช 1202 พื้นที่ชายเขาเชิงดอยสุเทพเป็นที่ตั้งของระมิงนคร เป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวลัวหรือละว้า เพลานั้นมีขุนหลวงวิลังคะ กษัตริย์องค์ที่ 13 ของราชวงศ์ลัวครองเมืองระมิงนครอยู่ สุเทวฤาษีและสุกทันตาฤาษีรวบรวมชาวมอญสร้างเมืองหริภุญชัยแล้วเชิญพระนางจามเทวีจากกรุงละโวมาเป็นปฐมกษัตริย์คุณหลวงวิลังคะมีราชสารถึงพระนางจามเทวีเชิญชวนให้เข้าพิธีสมรสเพื่อหลอมรวมระมิงนครและหริภุญชัยเป็นแผ่นดินเดียวกันพระนางจามเทวีปฏิเสธคุณหลวงวิลังคะจึงยกทัพมาตีเมืองหริภุญชัยพระนางจามเทวีให้พระราชโอรสแฝดเจ้าชายมหันตยศและเจ้าชายอนันตยศทรงช้างศึกพลายก่ำงาเขียวเข้าต่อสู้และตีทัพคุณหลวงวิลังคะพ่ายแพ้ล่าถอยกลับไปพระนางจามเทวีทราบดีว่าขุนหลวงวิลังคะจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆจึงออกอุบายท้าพนันให้ขุนหลวงวิลังคะซึ่งเชี่ยวชาญด้านการพุ่งสะเนาโดยท้าว่าถ้าสามารถพุ่งสะเนาไปตกในหริภุญชัยก็จะยินดีเข้าพิธีสมรสด้วยโดยให้สิทธิ์พุ่งได้2 ครั้งซึ่งขุนหลวงวิลังคะยินดีรับคำท้า ครั้งแรกขุนหลวงวิลังคะพุ่งสะเนาจากเชิงดอยสุเทพไปตกนอกกำแพงเมืองหริภุญชัยทำให้พระนางจามเทวีหวาดหวั่นว่าการพุ่งครั้งที่สองนี้จะมาตกในกำแพงเมืองจึงออกอุบายส่งเครื่องบรรณาการที่ลงมนต์ดำมากำนันขุนหลวงวิลังคะทำให้พลังของขุนหลวงวิลังคะหมดไปพุ่งสะเนามาตกแค่เชิงดอยสุเทพ ขุนหลวงวิลังคะเสียใจที่ถูกหลอกและทำให้ชาวลัวต้องตายไปจำนวนมากเมื่อครายยกทัพไปตีหริภุญชัยจึงพุ่งสะเนาขึ้นสู่อากาศและยืดอกรับสะเนาเสียชีวิตศพของขุนหลวงวิลังคะฝังอยู่ที่ยอดดอยม่อนล่องเขตอำเภอแม่ริมเมื่อปีพุทธศักราช 1227 ชาวลัวส่วนใหญ่ทิ้งเมืองหนีกระจัดกระจายไปอยู่ตามเทือกเขาต่างๆด้วยไม่อยากอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมอญ นครหริภุญชัยในการปกครองของพระนางจามเทวีเจริญรุดหน้าในทุกด้านและไม่มีศึกใดมาย่ำกรายอีก พระนางจามเทวีสิ้นพระชนหลังจากนั้นอาณาจักรหริภุญชัยมีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องมาถึง 49 พระองค์
ถ้าภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ บันทึกเรื่องราวให้คนรุ่นหลัง ได้มองเห็นอดีตที่งดงาม ยิ่งใหญ่ ส่งคุณค่าของเมืองน่านแล้ว คงเป็นคำตอบให้ได้รู้ว่าที่คนกล่าวถึงว่าน่านคือเมืองเก่าที่มีชีวิต ที่ร่วมยุคสมัย แต่วิถีแห่งน่านก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามไว้เป็นอย่างดี จากเมืองปัววรนคร ปฐมบทแห่งเมืองน่าน สู่เวียงภูเพียงแช่แห้ง จนถึงเมืองนันทบุรี ล้วนเป็นพัฒนาการในการดำรงอยู่ของกลุ่มคนหลากหลายชาติพันธุ์ ที่หลอมรวมกัน ผ่านวิถีของกลุ่มคน ที่ตั้งถิ่นฐานตามภูมิประเทศที่เป็นขุนเขาสูง เป็นแหล่งกำเนิดสายน้ำน้อยใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งบนพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำน่าน และเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของเจ้าพระยา
จากเล็กๆทว่ายิ่งใหญ่ทาบรัศมีสุโขทัยและล้านนา มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเกือบ10 ศตวรรษ สั่งสมศิลปะวัฒนธรรมไว้มากมาย ทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ รวมทั้งวีรกษัตริย์ พ่อขุนจอมธรรม พ่อขุนเจืองหรือพระยาเจืองฟ้าธรรมิกราช และพ่อขุนงำเมืองหรือพระยางำเมือง พุทธศักราช 1334 นับตั้งแต่ปู่เจ้าลาวจกหรือละวะจักรราชสร้างหิรัญยนครเงินยาง เชื้อสายครองราชสืบมา 11 พระองค์ถึงขุนเงิน มีราชบุตร2 องค์ องค์พี่นามขุนชินหรือขุนชื่น องค์น้องชื่อขุนจอมธรรม พ่อขุนจอมธรรมทรงได้ไปครองเมืองพุกาม แม้จะเป็นเมืองร้างแต่ชัยภูมิเหมาะสมอยู่เชิงเขาชมพู มีสระหนึ่งอยู่ทางทิศพายัพหรือกว้านพะเยา พุทธศักราช 1639 พ่อขุนจอมธรรมจึงสถาปนาเมืองใหม่ว่า ภูกามยาว ต่อมาเรียกกันว่าพะเยา พุทธศักราช 1602 พ่อขุนจอมธรรมครองภูกามยาวได้3 ปีทรงได้พระราชโอรสชื่อขุนเจือง พุทธศักราช 1604 ทรงได้พระราชโอรสอีกองค์หนึ่งชื่อขุนจอง ครั้นพ่อขุนจอมธรรมสวรรคตเมื่อพระชนมายุ 49 พรรษา ปกครองเมืองได้ 24 ปี ขุนเจืองได้ครองเมืองภูกามยาวแทน ต่อมาหิรัญยนครเงินยางซึ่งปกครองโดยขุนจินผู้เป็นลุง ถูกล้านช้างและยวนรุกราน ขุนเจืองจึงยกทัพไปช่วยมีชัยชนะเหนือข้าศึก ได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาเจืองฟ้าธรรมิกราช ครองหิรัญยนครเงินยาง พุทธศักราช 1781 ภูกามยาวได้ขุนจองปกครอง สืบเชื้อสายมา7 ชั้น พ่อขุนมังรายสายพี่ครองหิรัญยนครเงินยาง พ่อขุนงามเมืองสายน้อง พระสหายกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งกรุงสุโขทัย ประสูติปีเดียวกัน ครองภูกามยาว ทั้งสามพระองค์ทรงปฏิญาณเป็นมหามิตรที่ฝั่งแม่น้ำอิง สืบเชื้อสายอีก9 ชั้นเข้ารวมกับล้านนา สมัยพระยอดเชียงรายเป็นกษัตริย์ ทรงสร้างพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนาที่วัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง
ตำนานพระธาตุช่อแฮกล่าวว่า บริเวณพระธาตุช่อแฮมีชุมชนดั้งเดิมอาศัยอยู่ โดยมีขุนลัวไอ้ก้อมเป็นหัวหน้า และชุมชนนี้นับถือม่อนดอยซึ่งเป็นที่ตั้งพระธาตุช่อแฮอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สภาพภูมิประเทศโดยรอบ มีลำน้ำสายสำคัญคือ ลำน้ำแม่แคมและลำห้วยแม่สายขนาบอยู่ทั้งสองข้าง เป็นที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าแห่งอื่นๆดังนั้นชุมชนแรกของเมืองแพร่จึงน่าจะอยู่บริเวณโดยรอบพระธาตุช่อแฮนี้เอง และจากตำนานสิงหนวัตได้บันทึกไว้ว่า ชาวไทยลาว จากเมืองอุโมงคเสลานคร เชื้อสายละวะจักรราช ได้เคลื่อนย้ายลงมาตามเส้นทางนี้ในพุทธศักราช 919 หลังจากนั้นในพุทธศักราช 983 ก็เคลื่อนย้ายลงมาอีกครั้งหนึ่ง กลุ่มชนสองกลุ่มนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่จะแยกครัวเรือนออกจากขบวนใหญ่ แล้วตั้งถิ่นฐานที่เมืองแพร่ เมืองแพร่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยม ตามตำนานเมืองเหนือประวัติศาสตร์เมืองแพร่หรือเมืองพลนครในอดีตนั้น มีสองมหาวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้บุกเบิกในการสถาปนาเมืองแพร่ขึ้น คือปู่พญาพล จากตำนานวัดหลวงอำเภอเมืองแพร่ กล่าวว่า ปู่พญาพล หรือพ่อขุนหลวงพล ได้พาคนไทยเชื้อสายไทยลื้อไทยเขินส่วนหนึ่งมาจากเมืองเชียงแสน ชัยบุรีและเวียงพางคำ ลงมาสร้างเมืองบนที่ราบริมฝั่งแม่น้ำยม ขนานนามว่าเมืองพลนครหรือเมืองแพร่ในปัจจุบัน วีรบุรุษอีกท่านหนึ่งคือพระยาเมืองชัย ตามตำนานเมืองแพร่ที่ปรากฏในพระราชประวัติสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ความว่า พระยาแสนซ้ายมีราชบุตรชื่อพระยาเมืองชัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการรบเป็นอย่างมาก
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีประวัติความเป็นมายาวนานมาก ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในภูมิภาคแถบนี้ ได้มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินเก่า การตั้งถิ่นฐานและการลำดับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของแต่ละอำเภอ มักจะเกี่ยวข้องกับอีกหลาย ๆ อำเภอ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากการสำรวจถ้ำผีแมนและรอบ ๆ ในเขตอำเภอปางมะผ้า พบหลักฐานเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องหิน เช่น ขวานหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอายุประมาณ 8,600 ปีมาแล้ว และได้พบเมล็ดพืชที่ใช้เป็นอาหารมากมายหลายชนิด เช่น เมล็ดน้ำเต้า แตงกวา และพืชตระกูลถั่วฝักยาว พบว่ามีอายุเก่าแก่ 12,000 ปีมาแล้ว ทำให้สันนิษฐานได้ว่าบริเวณนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยหินเก่า นอกจากนี้ยังค้นพบเศษภาชนะดินเผาที่มีอายุประมาณ 4,000 ถึง 8,000 ปีเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับสิ่งที่เรียกว่าโลงผีแมนนั้น นักโบราณคดียังไม่สามารถหาหลักฐานยืนยันได้ว่า สร้างขึ้นจากมนุษย์ในสมัยใด ด้วยวัตถุประสงค์ใด แต่สันนิษฐานว่าใช้สำหรับบรรจุศพ เพราะโลงทำขึ้นจากการขุดเจาะท่อนไม้ซุง ลักษณะคล้ายเรือหัวตัด กว้างไม่น้อยกว่า 50 เซนติเมตร ยาวประมาณ 2 เมตร และหลังจากที่ได้ขุดพบหลักฐานทางโบราณคดีทำให้สันนิษฐานได้ว่า บริเวณนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ยุคหินเก่า ซึ่งมีอายุประมาณ 4,000 ถึง 7,000 ปีมาแล้ว เพราะสมัยนั้นยังไม่มีการเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ น่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยการล่า หรือเก็บพืชที่เป็นอาหารจากป่าธรรมชาติ และอาศัยอยู่ตามถ้ำต่างๆ ส่วนปัจจุบันนั้น จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่รวมของชนเผ่าไทยและชาวไทยภูเขาหลายเผ่า มาตั้งแต่โบราณ ผู้คนเหล่านี้ยังคงดำเนินชีวิตเรียบง่าย รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมไว้ เฉกเช่นเดียวกับเมื่อหลายร้อยปีก่อน ประกอบด้วย ไทยใหญ่ ม้ง มูเซอร์ ลัวะ ลีซอ จีนฮ่อ และกะเหรี่ยง และขอฝากเก็บความรู้ไว้นิดนึงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเมืองเมื่อปีพุทธศักราช 2417 โดยพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ พระเจ้านครเชียงใหม่ เจ้าเมืองประเทศราชแห่งสยาม
ในสมัยล้านนา พญามังรายขยายอำนาจเข้าครอบครองแคว้นหริภุญชัย เมื่อพุทธศักราช 1835 พญายีบา เจ้าเมืองได้หนีมาพึ่งพญาเบิก โอรสที่เมืองเขลาง ต่อมาในพุทธศักราช 1838 พญาเบิกได้ยกกองทัพไปตีเอาเมืองหริภุญชัยคืน และได้ชนช้างกับขุนคราม หรือพญาชัยสงคราม แต่พ่ายแพ้เสียชีวิตในที่รบที่ตำบลแม่ตาล ขุนครามยกทัพตามมาตีเมืองเขลางแตก หริภุญชัยและเขลางจึงถูกผนวดเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาตั้งแต่นั้นมา เขลางมีความสำคัญในฐานะเมืองหน้าด่านทางตอนใต้ เมื่อพุทธศักราช 1929 อยุธยาได้โจมตีลำปาง โดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ในสมัยพญาแสนเมืองมาได้เข้าปล้นเมืองลำปางแต่ไม่สำเร็จ สืบมาถึงสมัยพญาแก้วที่ได้พยายามขยายอำนาจลงไปทางใต้ จนเกิดศึกกับอยุธยาหลายครั้ง ในพุทธศักราช 2058 สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองจึงยกทัพขึ้นมาโจมตีล้านนา ก็ได้เข้าโจมตีลำปางจนแตก แต่ไม่สามารถตั้งมั่นได้ ต้องรีบกวาดต้อนผู้คนกลับ หลังจากสงครามครั้งนี้แล้ว ล้านนาและอยุธยาก็ไม่ได้มีสงครามกันอีก จนกระทั่งล้านนาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า และถูกไทยยกทัพมาตีไว้เป็นอำนาจช่วงเวลาสั้นๆ เช่นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระนารายณ์มหาราช ทั้งนี้นับตั้งแต่สิ้นยุคพญาเบิก ราชวงศ์มังรายได้ส่งขุนนางเป็นผู้ปกครองเมืองนี้โดยตลอด โดยมีชัยเสนาเป็นผู้รั้งเมืองคนแรก ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้สร้างเวียงเขลางใหม่ ที่อยู่ถัดจากเวียงเขลางเดิมไปทางใต้ มีศูนย์กลางอยู่วัดปงสนุก ในยุคเสื่อมของล้านนา เมื่ออำนาจของกษัตริย์เริ่มอ่อนแอลง หลังยุคพญาแก้ว ขุนนางผู้ปกครองเมืองลำปาง จึงมีบทบาทในการต่อต้านอำนาจกษัตริย์หลาย
มีประวัติความเป็นมาดังปรากฏอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า พระวาสุเทพฤาษีกับสุกะทันตะฤาษีสองพระสหายได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ชื่อว่าละพุน มีความหมายว่าที่ดอนหรือเนินสูง เนื่องจากเห็นว่าเมืองลำพูนเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนที่ดอน น้ำท่วมไม่ถึงซึ่งเมืองละพุนนี้บางแห่งว่าเดิมทีชื่อพิงคะบุรี แล้วเปลี่ยนเป็นหริพุนชัย ซึ่งอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานจากปราชญ์ท้องถิ่นกล่าวกันว่าคำว่าหริปุนเมื่อออกเสียงเร็วๆจะกลายเป็นละปูน แล้วแผลงไปเป็นคำว่าลำพูนจนถึงปัจจุบัน นครลำพูน ภูมิสถานย่านที่ในสมัยอดีตการเรียกขานเอาไว้ว่า แคว้นหริพุนชัยซึ่งหมายถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้าฉันผลสมอ ดังมีหลักฐานบันทึกอยู่ในประวัติพระนางจามเทวีและจังหวัดลำพูน ระบุเอาไว้ว่า สถานที่แห่งนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงพยากรณ์ไว้ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งเสด็จมาบิณฑบาตและได้แวะรับฉันลูกสมอที่ชาวลัวนำมาถวายโดยได้ทรงพยากรณ์ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผู้มาสร้างเมืองและตั้งชื่อว่าหริพุนชัยนคร ซึ่งคำว่าหริแปลว่าสมอ ส่วนคำว่าพุนชัยแปลว่าการกินนั่นเอง อีกข้อสันนิษฐานมีหลักฐานจานจารึกบันทึกอยู่ในตำนานจามเทวีวงศ์ชินการมาลีปกรณ์และตำนานมูลศาสนาระบุถึงการสร้างเมืองหริพุนชัยเอาไว้ว่าพระวาสุเทพฤาษีได้นำชาวลัวกลุ่มหนึ่งล่องลงมาตามแม่น้ำเห็นสถานที่แห่งหนึ่งชัยภูมิดีอีกทั้งยังเคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าจึงคิดที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นณบริเวณดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำปิงและได้ชักชวนให้พระสุกะทันตะฤาษีพระสหายแห่งเมืองละโวมาช่วยเตรียมการสร้างเมืองและได้มีราชสารส่งไปยังพระอนุสิทธิฤาษีพระสหายแห่งเมืองสัชนาลัยให้นำหอยสังมาเป็นแบบอย่างในการสร้างเมือง พระอนุสิทธิฤาษีได้สั่งให้นกหัสดีลิงไปหาหอยสังมาจากท้องมหาสมุทรเพื่อนำมาเป็นแบบอย่างในการวางผังเมืองหริพุนชัยตามรูปหอยสังซึ่งเป็นผังเมืองแบบโบราณที่มีรูปทรงยาวรีขนานไปกับแม่น้ำใช้ธรรมชาติด้านหนึ่งเป็นปราการมีความคดโค้งไปตามลำน้ำและมีลักษณะเป็นรูปหอยสัง
อุตรดิตถ์แดนฝัน สวรรค์บนดิน คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก อุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือตอนล่าง เป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่เดิมที่ตัวเมืองอุตรดิตถ์เป็นเพียงตำบลชื่อบางโพท่าอิฐ แต่เพราะอยู่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำน่าน และเป็นย่านธุรกิจค้าขายของชาวจีน จึงกลายเป็นย่านการค้าที่เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นท่าเรือสำหรับขนถ่ายสินค้าจากทางใต้สู่ภาคเหนือ ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระราชทานชื่อบางโพท่าอิฐใหม่ เป็นเมืองอุตรดิตถ์อันหมายถึงท่าน้ำแห่งทิศเหนือ แห่งอาณาจักรสยาม จากชุมชนโบราณ ซึ่งเป็นแหล่งผสมผสานวัฒนธรรม สุโขทัย ล้านนา ล้านช้างเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้อุตรดิตถ์เป็นชุมชนโบราณ และแหล่งประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษามากมาย เช่น เรื่องพระยาพิชัยดาบหัก วีรชนที่ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ความเคารพบูชา มีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ สร้างขึ้นเพื่อเทิดเกียรติในความกล้าหาญรักชาติ ความเสียสละ และความจงรักภักดีของทหารกล้าขุนศึกคู่บารมีของพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งครั้งหนึ่งได้เคยต่อสู้กับข้าศึกศัตรู จนดาบหักคามือ และได้รับการขนานนามว่าพระยาพิชัยดาบหัก และบริเวณใกล้กันมีอาคารพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัยดาบหัก จัดแสดงประวัติของพระยาพิชัยดาบหัก รวมทั้งแบบจำลองสนามรบ วิถีชีวิตในสมัยอยุธยาตอนปลาย